สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ ITBetas นะครับ วันนี้เราอยู่กับสรุป Windows 11 Insider Preview Build สำหรับ Windows 11 Insider Preview Build 25188 นะครับ ก็ได้ปล่อยให้กับ Windows Insider ใน Dev Channel นะครับ ได้ Update กันไปใช้งานกันแล้วนะครับ สามารถ Update ได้ผ่าน Windows Update เลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มีการปรับปรุงตัวของ Touch Keyboard Settings นะครับ โดยในตอนนี้นะครับ ในส่วนของหน้า Touch Keyboard นะครับ มีการ Update ใหม่นะครับ โดยในส่วนของหัวข้อ Show the Touch Keyboard when there's no keyboard attached นะครับ จะเปลี่ยนเป็นหัวข้อที่เขียนว่า Show Touch Keyboard นะครับ แล้วเป็น option 3 ตัวเลือกแทน โดยตัวเลือกแรกนะครับก็คือ Never นะครับ ก็คือไม่ให้โชว์ Touch Keyboard เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็คือตัวของ When No Keyboard Attached นะครับ เป็น option ที่จะตั้งค่าเพื่อแสดง Touch Keyboard เฉพาะเวลาที่แท็บเล็ตของเรานะครับ ไม่ได้เชื่อมต่อกับฮาร์ดแวร์คีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือ always นะครับ ก็คือจะโชว์ Touch Keyboard ทุกครั้งนะครับ รวมไปถึงขณะที่ฮาร์ดแวร์คีย์บอร์ดเนี่ยเชื่อมต่ออยู่ด้วยนะครับ โดยฟีเจอร์นี้นะครับยังคงปล่อยให้กับผู้ใช้ Windows Insider ใน Dev Channel บางท่านก่อนนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของ Windows Terminal นะครับ ในตอนนี้ Terminal ที่เป็นค่าเริ่มต้นใน Windows 11 นะครับ ก็คือตัวของ Windows Terminal นั่นเองนะครับ โดยตัวของ Command Line Application ทั้งหมดนะครับ จะถูกเปิดใน Windows Terminal เช่นพวก Command Prompt หรือว่า PowerShell นะครับ โดยเราสามารถเข้าไปตั้งค่าได้ในหน้า For Developers ในหัวข้อ Privacy and Security ใน App Settings นะครับ ต่อไปนะครับมีการปรับปรุงตัวของ Wi-Fi แล้วก็ VPN Properties Page ใน Application Settings นะครับ ในตอนนี้นะครับก็จะเพิ่มลิงก์ไปยังตัวของ Advanced Property สำหรับ Network นั้นนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเป็น Update สำหรับ Microsoft Store นะครับ ในตอนนี้นะครับก็เริ่มทำการทดสอบตัวของ Microsoft Store Ads นะครับในผลการค้นหานะครับ โดยนักพัฒนาที่สนใจนะครับ สามารถไปกรอกฟอร์ม Waitlist ได้ในลิงก์ที่ใส่ไว้ให้ใน description ของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น Bug Fix สำหรับ build นี้นะครับ เรามาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะครับ มีการแก้ไขปัญหานะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ Taskbar Overflow ซึ่งส่งผลกระทบต่อการทำงานของ Explorer.exe นะครับ ต่อไปนะครับมีการแก้ไขปัญหานะครับ ที่ทำให้ตัวของ Start Recommended Section โชว์แค่ 1 คอลัมน์แทนที่จะเป็น 2 นะครับ มีการแก้ไขปัญหานะครับสำหรับ Narrator ที่อ่าน Search Box 2 ครั้งใน Start Menu นะครับ มีการแก้ไขนะครับตัวของ Access Key หรือว่าตัวที่ขีดเส้นใต้ในหน้าเมนู Windows บวก X ที่เป็นตัวซ้ำกัน ในขณะที่มีการ Update รอ Reboot นะครับ ต่อไปนะครับมีการแก้ไขปัญหา Insider บางท่านนะครับ ที่เจอกับตัวของ Explorer.exe Crash แบบต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่เข้าถึงบางโฟลเดอร์ใน Dev Channel Build ล่าสุดนะครับ ต่อไปนะครับมีการแก้ไขปัญหานะครับ ถ้าตัวของ File Explorer เปิดอยู่ แล้วเราสลับระหว่าง Light Mode กับ Dark Mode นะครับ จะทำให้ตัวของ Text ใน File Explorer เนี่ยไม่สามารถอ่านได้ แล้วก็ UI แสดงสีที่ผิดพลาดนะครับ ต่อไปนะครับมีการแก้ไขปัญหานะครับที่ทำให้ตัวของ explorer.exe crash นะครับในขณะที่เปิดบางโฟลเดอร์ที่มีรูปภาพอยู่นะครับ ต่อไปนะครับมีการจัดเรียงตัวของลูกศรขึ้นนะครับ ในตอนนี้นะครับลูกศรขึ้นใน File Explorer นะครับก็จะตรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับมีการแก้ไขปัญหานะครับที่ทำให้ไม่สามารถ unpin ตัวของ Desktop Pictures หรือ Documents จาก Quick Access ได้นะครับ มีการแก้ไขปัญหานะครับที่ทำให้ explorer.exe crash เมื่อยกเลิกในการเปิด File Explorer นะครับ เราทำการเข้าถึง Network Share จากหน้าต่าง Run นะครับ และอยู่ในหน้าใส่ข้อมูลนะครับ แล้วเราไปคลิก Cancel แทนที่จะกดเข้าไปนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดแท็บ Title เนี่ยยาวเกินไปที่จะแสดงนะครับ ในตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเอาเมาส์นะครับ ไปวางอยู่เหนือแท็บเนี่ย ก็จะโชว์เป็น Tooltips ที่มีชื่อของแท็บแบบเต็มๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับมีการแก้ไขปัญหานะครับที่ทำให้ explorer.exe crash นะครับในขณะที่ทำการปิด File Explorer นะครับ ต่อไปนะครับมีการแก้ไขปัญหานะครับที่ทำให้ delete key ไม่สามารถใช้งานได้สำหรับไฟล์ที่อยู่ใน File Explorer ในบางครั้งนะครับ ต่อไปนะครับมีการลบ toolbar สำหรับบางท่านนะครับที่เห็นตัวของ View Edit หลังจากที่ทำการปล่อยตัวของแท็บใน File Explorer มานะครับ แล้วก็ตัวของ Option Always Show Menus ใน Folder Option นะครับ จะถูกลบออกไปด้วยเช่นกันนะครับ มีการแก้ไขปัญหาบางอย่างนะครับ ที่ทำให้ Search นะครับไม่สามารถเปิดได้นะครับ แล้วก็ crash นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเราทำการ Search คำว่า Detect Displays นะครับ ในตอนนี้ผลการค้นหาจะนำเราเข้าไปสู่หน้า Display ใน Application Settings นะครับ ต่อไปนะครับได้มีการแก้ไขนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ Emoji Keyboard นะครับ Emoji Keyboard ในหลาย ๆ เรื่องนะครับ โดยหลักแล้วนะครับก็ได้เป็นการแก้ไขเรื่องเกี่ยวกับการ Search ของ Emoji นะครับ ที่บางครั้งเวลาที่เรา Search เข้าไปนะครับ จะไม่เจอตัวของ Emoji ตัวนั้นนะครับ เช่นเมื่อเรา Search คำว่า trash หรือว่า garbage นะครับ ในภาษาอังกฤษเนี่ย ในตอนนี้นะครับก็จะมีการแสดง Emoji ตัวของ waste basket นะครับขึ้นมาอย่างที่ควรจะเป็นเป็นต้นนะครับ มีการแก้ไขปัญหานะครับ ในบางครั้งนะครับ ที่เราไม่สามารถลบ printer ออกจาก settings ได้นะครับ ต่อไปนะครับมีการแก้ไขปัญหานะครับ ที่ตัวของ DNS Suffix Search List Entry ไม่แสดงอย่างถูกต้องใน settings นะครับ มีการแก้ไขปัญหานะครับสำหรับปุ่มเปลี่ยนมุมมองใน settings ในหน้า install app ใน app settings นะครับ ที่อาจแสดงลูกศรซ้อนทับอยู่ข้างบนนะครับ ต่อไปนะครับใน Task Manager เนี่ยได้มีการเปลี่ยนตำแหน่งของปุ่ม View Button ใน Tooltip Position นะครับ เพื่อไม่ให้บล็อกกับปุ่ม Close ใน Title Bar อีกต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับใน Task Manager เนี่ยลูกศรที่โชว์ในขณะที่ Sorting Process โดย CPU จะไม่แสดงในสีดำในบางครั้งนะครับ ในขณะที่เราใช้ Dark Mode นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งใน Task Manager นะครับ ก็ได้มีการ Update ตัวของ Selection Highlight Color เมื่อเราเลือกแถวในหน้า Detail หรือ Service นะครับ โดยได้มีการปรับสีนะครับให้สว่างน้อยลงนะครับ แล้วก็ให้ตรงกับสีอื่นๆนะครับ ที่ถูกใช้ใน Task Manager ที่ถูกปรับปรุง Design ใหม่นะครับ ต่อไปนะครับมีการแก้ไขตัวอักษรที่หายไปหรือแสดงผิดพลาดใน BitLocker Screen ในขณะที่ใช้ภาษาญี่ปุ่นนะครับ มีการแก้ไขปัญหานะครับ ในส่วนของ Advanced Setting ของ Application Pool บน Remote IIS Server จะแสดงเป็นหน้าจอว่างเปล่านะครับ แล้วก็มีการแก้ไขปัญหานะครับสำหรับตัวของ Step Recorder จะไม่ปิดเมื่อเรากด Alternate F4 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสรุป Windows 11 Insider Preview Build 25188 นะครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ build นี้เนี่ย สามารถอ่านได้จากลิงก์ที่อยู่ใน description ของคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอยากสอบถามหรืออยากพูดคุยอะไรกับเราเนี่ย สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วย พบกับ ITBetas ได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ